เฮ้ยสกายเราปวดท้องอ่ะ
นั่นไงมันห้องน้ำโรงเรียน
ไม่เอาอ่ะห้องน้ำโรงเรียนมันสกปรกทั้งนั้นแหละ
เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้นสิ โรงเรียนของเราเข้าโครงการสุขาดีมีความสุขด้วยนะ
ฮะ สุขาดีมีความสุขเหรอ
ฮะ ในห้องน้ำมีของเล่นด้วยเหรอ
โรงเรียนวัดบ้านซ่องมีห้องสุขาทั้งหมด 33 ห้อง แบ่งเป็นห้องน้ำชายทั้งหมด 14 ห้อง และห้องน้ำหญิงทั้งหมด 19 ห้องค่ะ มีการดูแลปรับปรุงและซ่อมแซมอยู่เสมอค่ะ และปฏิบัติตามเกณฑ์ 5 ส คือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงามตามมาตรฐานดังนี้ค่ะ
สะอาดโรงเรียนของเราได้มีการดูแลรักษาห้องน้ำสุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ ให้สะอาดอยู่เสมอ พื้นห้องน้ำของเราจะแห้งสะอาดทั้งภายในและภายนอกทำให้มีความปลอดภัย และลดความเสี่ยงต่อการลื่นล้ม มีแสงสว่างเพียงพอ นอกจากนี้ยังมีกลิ่นหอมมากอีกด้วยครับ
สะดวกโรงเรียนของเรายังมีห้องน้ำทั้งแบบนั่งยอง และแบบชักโครกและยังมีอ่างล้างมือที่เพียงพอต่อความต้องการของนักเรียนด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการซ่อมแซมห้องน้ำที่ชำรุด เช่น ซ่อมแซมประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ และยังมีการจัดวางสิ่งของต่างๆ เช่น ถังขยะ กระดาษชำระ น้ำยาล้างมือ อย่างเป็นระเบียบเพื่อความสะดวกและปลอดภัยครับ
สบาย สุขาของเรามีระบบน้ำประปาที่สะอาด มีไฟฟ้าที่ส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก ทำให้สบายใจทุกครั้งเมื่อเข้ามาใช้งานค่ะ
สุขลักษณะโรงเรียนของเราได้มีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้งาน และถูกสุขลักษณะมากขึ้นครับ
สวยงาม สุขาของเรามีการจัดสภาพแวดล้อมให้น่าใช้ทั้งภายในและภายนอก และมีการปลูกต้นไม้และดอกไม้บริเวณห้องสุขา เพื่อสร้างความสวยงามและสะดวกสบายตาค่ะ
จากที่ฟังมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ที่ใช้งานห้องน้ำนี้กันนะคะ ไปกันเลย นั่นไงเอเชียออกมาพอดีเลย เอเชียคิดเห็นยังไงกับห้องน้ำโรงเรียนเราคะ
จากการใช้ห้องน้ำในโรงเรียนหนูรู้สึกดีและมีความสุขมากๆค่ะ เนื่องจากโรงเรียนของเราได้ให้ความสำคัญในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัย และความสะอาดของห้องน้ำทำให้ห้องน้ำเป็นสถานที่ที่น่าเข้าใช้ มีทั้งความสะอาด ความสะดวกสบาย ถูกสุขลักษณะ และมีความสวยงามค่ะ
แล้วนี่เอเชียจะไปไหนต่อเหรอ
ไปเรียนต่อคาบต่อไปค่ะ ไปกันเลย
สุขาดี มีความสุข